ถ้าใครโกหกฉันจะมีขนมปังหล่นลงมา
จ้าโอ
ค่ะ
ผลงานคุณดีมากเลยนะ เดี๋ยวหัวหน้าจะขึ้นเงินเดือนให้
ขอบคุณค่ะหัวหน้า ความสามารถของฉันติดตัวมาตั้งแต่เกิด
โอ้เจ้าโออย่าร้องนะลูก เดี๋ยวพ่อซื้อของอร่อยๆให้กินนะ
จ้าโอ ช่วงนี้ผอมลงนะเนี่ยไปทำอะไรมา ดูหน้าสิเรียวไม่มีเหนียงเลยอะ ฉันพูดจริงๆนะ
พอได้แล้วจิวเราเขินกันหมดแล้วเนี่ย ทุกคนต่างโกหกฉันแต่มีคนหนึ่งที่ไม่เคยโกหกฉันเลย
เจ้าโอ
บาส
วันนี้คุณดูสวยจัง
บาสฉันขอถามอะไรหน่อยสิ
อะไรนะครับ
ทำไมคุณถึงไม่เคยโกหกอะไรฉันเลยอะ
ก็เราเป็นแฟนกันนี่ผมจะโกหกคุณทำไมอะ อ๋อ นี่ขนมผมซื้อมาให้คุณกินรองท้องอ่ะ ผมกลัวคุณหิว
ฉันก็ตกใจหมดเลยอะคิดว่าคุณโกหกฉันซะอีก
อืมผมสัญญานะผมจะไม่โกหกคุณและก็จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต
ไหนคุณลองพูดอีกทีสิ
ผมจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต
คุณครับ ผมขอตังค์หน่อยได้ไหมครับผมไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้วครับ
ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ เอ่อฉันไม่มีเงินสดเลยอะค่ะ
อ๋อไม่ใช่ปัญหาครับ ผมมี คิว อาร์ Code สแกนเลยครับ
เอ่อคือเงินในบัญชีฉันก็ไม่มีอะค่ะ
ผมขอร้องแล้วครับ ผมหิวมากจริงๆ
คุณกินขนมปังได้ไหมคะ
ตอนนี้ผมกินอะไรก็ได้ครับ
งั้นคุณช่วยโกหกได้ไหมคะ
ถ้าผมโกหกแล้วผมจะได้กินขนมปังเหรอครับ
ลองดูสิคะ
กรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัว
นี่ค่ะ
เฮ้ย ขนมปังจริงๆด้วยขอบคุณนะครับ
จ้าโอ เข้ามาหาผมในห้องหน่อยสิ
มีอะไรหรือเปล่าคะหัวหน้า
ผมจะคุยเรื่องงาน ผมจะขึ้นเงินเดือนให้คุณนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
แต่ ผมมีข้อแลกเปลี่ยน
อะไรเหรอคะ
คุณต้องเป็นของผมยังไงล่ะ
บาสพอแล้ว
ไอ้บาส มึงมาต่อยกูทำไม
แล้วหัวหน้ามาลวนลามแฟนผมทำไมอะครับ
หวงกันมากนักใช่ไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะ ฉันไล่พวกแกสองคนออก โอ้ย
คุณหลังจากที่เราตกงานอะเราก็ไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้วนะ
ผมขอโทษนะเจ้าโอที่ผมวู่วามไปหน่อยอะ
ไม่เป็นไรค่ะฉันไม่โทษคุณหรอก คิดออกแล้ว ว่าเราจะกินอะไรกัน
อะไรเหรอคุณ
ขนมปังไงฉันเคยทำแบบนี้กับขอทาน งั้น คุณพูดโกหกได้ไหม
เอ่อ ประเทศไทยอากาศเย็นสบาย
นี่ไง
เฮ้ย ขนมปังจริงด้วย
คุณค่อยๆกินเดี๋ยวมันติดคอ คุณ บาสไม่นะ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้บาสไม่ได้อยู่กับฉันตลอดไปสินะ <laughs>